ลูกโดด ผักบุ้ง สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินผัดกะเพราเป็ดเด้อจ้า มีลูกโดด 4 หน่วย 1 2 3 4 ผักสมปีสมปะอย่างเยอะเลยเพื่อนๆ อันนี้หนูนาเพิ่งเก็บร้านลูกชิ้นนะจ้า เป็นเวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 40 หนูนาจะขายลูกชิ้นทุกวันเด้อจ้ะ ถ้าเหนื่อยก็พักเนาะเพื่อนๆเนาะ แบบถ้าเราเหนื่อยเราก็พัก แต่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยเรายังมีแรงอยู่ เราก็ทำไป มา มา มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า ผัดกะเพราเป็ด ครั้งแรกเด้อไป เคยกินแต่ลาบเป็ดนะ ลูกโดด คะน้า แตง นี่เบิด ตัวที่เรา ผักบุ้ง กลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา เวลาเนี่ยหนูนาคือหิวมากเพื่อนๆ หิวโหย พอเก็บร้านดึกก็กินเมนูข้าวนี่แหละจ้ะ ตอนแรกว่าจะกิน ยำ อุดด แซ่บ เดี๋ยวเที่ยงคืนหนูนาไปซื้อลูกชิ้นอีกนะเนี่ยวันเนี้ย พอขายได้นะเพื่อนๆ ตอนแรกหนูนาคิดว่ามันจะเหม็นคาวกัน โอ้ย แซ่บ คันคอ ขอเป็ด ปลอดสาร ผักปลอดสารพิษ ใบแบบ มีหนอนเนาะ ใบมีหนอน อ๋อ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บอยู่
เลยผัด
อร่อยอยู่
กะเพราไม่เห็นมี
หนูตำมัน ส่วนมากมาจานหนูมั้ง
ผัดเผ็ดไปหน่อย
เออ
หนาว
ให้ห้องมันเย็นเฉยๆหรอก จับหาง
เนื้อมันเยอะขึ้นนะ
เนื้อเขาเลาะแค่นี้เอาออกเลย
แซ่บแฮง ผักหมดนี่คือเก่า หิวแฮง
ตั้งก็
ยูรีหิวเหรอ
ไม่เยอะกินเล่น
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ขาว
เอาเดี๋ยวเบิดเนี่ย
ข้าวเดียวเบิด
อยู่ข้างล่างมีปู
แม่กิน
ไปเพื่อนๆ หนูจะละ ลา แซ่บแฮง หนูนาจิลาแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า ช่วงนี้หนูนาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ อาจจะถ่ายกลางคืน ภาพอาจจะแบบมัวๆ จักหน่อยเด้อเพื่อนๆ เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า